สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถหรู SUV มานำเสนอ 1 คัน คันนี้นะคะ สมรรถนะการขับขี่และช่วงล่างแน่นมากๆค่ะ และที่สำคัญยังเป็นรถมือเดียวอีกด้วย แล้วก็คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยมรถหรูที่หลายๆ คนไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอน นั่นก็คือคันนี้เลยค่ะ Volvo XC90 D5 AWD ปี 2014 นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้ความประหยัดเป็นเครื่องยนต์ Twin Turbo Intercooler 5 สูบ 2,400 ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 200 แรงม้ากันเลยค่ะ ในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะอย่างที่บอกว่าคันนี้นะคะ ไปได้ทั้งใกล้และไกลเลยค่ะ แล้วก็ยังให้ความประหยัดอีกด้วย ในเรื่องการดีไซน์ของเขาก็หรูหราไม่แพ้กับคันไหนๆเลยเดี๋ยวมาชมด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับที่ฉีดล้างไฟหน้านะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าค่ะ ครอบด้วยโครเมียมสีเงินขนาดใหญ่ตัดคาดกับโลโก้ Volvo เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างเลยค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ และขอบประตูค่ะ ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมเข้ากันกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ บอดี้ของเขามาด้วยทรง SUV ที่นั่งได้ถึง 7 ที่นั่งเลยค่ะ ด้านบนมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ด้วย และคันนี้นะคะบอกเลยว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ท้ายรถเลยนะคะ ท้ายรถก็ยังคงความหรูหราด้วยสไตล์ที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo อย่างไฟท้ายของเขานะคะ จะมีความเรียวยาวตั้งแต่ด้านบน โค้งมนลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ เป็นไฟแบบ LED ด้วย แล้วก็ด้านบนนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ด้านบนสปอยเลอร์เลย แล้วก็ตรงกลางนะคะ ถัดกันมาตรงนี้จะเป็นคิ้วโครเมียมค่ะ เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีก ส่วนด้านนี้นะคะ AWD นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้มีเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ การเปิดฝาท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบโช้คผ่อนแรงค่ะ สามารถเปิดจากด้านบน แล้วก็ด้านล่างเพิ่มความกว้างเข้าไปอีกนะคะ และคันนี้ห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างมากค่ะ สามารถวางสัมภาระได้เยอะเลยกระเป๋าใบใหญ่ๆก็ได้สบายๆ หรือถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเบาะแถวที่ 3 ก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าคันนี้ดูเรียบหรูมากๆ ทั้งคันก็จะตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทค่ะ และอย่างเบาะของเขาก็หรูเช่นกันมาด้วยสีน้ำตาลออกโทนสีมอคค่านะคะที่สำคัญค่ะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย ทางในส่วนฝั่งคนขับก็สามารถ memory ได้ถึง 3 ระดับเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนคอนโซลกลางก็จะมีเมนูมาต่างๆ มาให้นะคะ ฟังเพลง รับสายวางสายค่ะ เชื่อมแล้วก็ถัดกันมาในส่วนของปุ่มแอร์เป็นแอร์แบบ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระ แล้วก็มีในเรื่องของระบบความปลอดภัยมาให้นะคะ อย่างคันนี้ก็จะมีระบบ blind spot มาให้ ถ้าไม่ใช้นะคะ ก็สามารถปิดไปได้ค่ะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ตกแต่งด้วยหัวเกียร์ลายไม้เพิ่มความหรูหรารวมไปถึงคอนโซลกลางนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเปิดออกมาค่ะ เป็นช่องใส่แก้วน้ำที่วางได้ถึง 2 ตำแหน่งนะคะ และก็ตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้เช่นกัน ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้มี cruise control มาให้ และที่พิเศษสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นท็อปสุดค่ะ เขาก็จะมีซันรูฟมาให้ด้วย เปิดรับสายลมแสงแดดนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารเลยนะคะ คันนี้ค่ะด้านหลังคือกว้างมาก และการดีไซน์เบาะของเขาก็มาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ นั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งกันเลยค่ะ เบาะหนังเกรดคุณภาพพรีเมียมมากๆ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ยังนั่งได้อีก 2-3 ตำแหน่งกันเลยค่ะ และที่สำคัญนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วยเพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ซ้ายขวานะคะ รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอน เพราะว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ ใครที่ได้คันนี้ไปคือคุ้มมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ และคันนี้ราคาบอกเลยว่าเร้าใจมากๆ มาในราคาเพียงแค่ 649,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย